ในโลกที่ฉันอยู่ มันเต็มไปด้วยความวุ่นวายทั้งที่อยู่กันสงบกันแท้ๆแต่ก็ยังแข่งแย่งกันไม่รู้จบทุกๆอย่างล้วนเกิดจากพวกตัวผู้นี้ทั้งนั้นนับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาทั้งสงครามการแข่งแย่งชิงดีนี่เหรอสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ฉันชื่อคานอสคุณอาจจะหัวเราะเพราะชื่อของฉันเหมือนผู้ชายพ่อของฉันเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้ฉันเราเคยถามเขาทำไมถึงตั้งชื่อที่เหมือนกับผู้ชายให้รู้ไหมเขาตอบว่าอะไร เพราะพ่ออยากให้ลูกเข้มแข็งเหมือนกับตัวผู้ไงล่ะฮ่าฮ่าฉันยังจำใบหน้าของเขาตอนที่เขาหัวเราะเริงร่าได้ดีได้ดีเลยล่ะ ใช่เขาเป็นคนดีคนหนึ่งตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วล่ะเป็นโรคมะเร็งหน้าฉันอยู่กับญาติหลังจากที่เขาเสียคุณสงสัยไหมทำไมฉันถึงไม่พูดถึงแม่เลยใช่เขาทิ้งฉันไปหน้าพ่อบอกฉันว่าแม่ทิ้งฉันไปตอนฉันเพิ่งอายุได้2 ขวบมันน่าเศร้าแต่ฉันก็ต้องทนอยู่ให้ได้ 2-3 เดือนมานี้ฉันเริ่มฝันแปลกๆในฝันที่ฉันเห็นมันเป็นท้องน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อยามที่ฉันหลับมันเรียกหาฉันสิ่งที่ฉันเห็นในฝันมันเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของท้องน้ำภายในฝันตัวของฉันล่องลอยเริ่มจมดิ่งลงสู่ห้วงลึกใต้ท้องน้ำลงไปเรื่อยๆมีเพียงความมืดที่อยู่ใต้เท้าฉันแม้แต่แสงสว่างที่ฉันมองขึ้นไปข้างบนผิวน้ำมันก็เริ่มเลือนลาง ไม่นะฉันรู้สึกกลัวความกลัวเริ่มถาโถมเข้ามาในจิตใต้สำนึกของฉันไม่นานฉันก็เห็นอะไรบางอย่างใต้ส่วนลึกนั้นภูเขาน้ำขนาดใหญ่ทอดเป็นทางยาวจนฉันมองไม่เห็นว่าจุดสิ้นสุดนั้นอยู่ที่ใด ไม่นะ ในใจของฉันกำลังร้องว่านี่มันไม่ใช่ภูเขาหนามธรรมดาแน่แล้วเสียงประหลาดซ้อนทับกันหลายเสียงมันก็ร่ำร้องขึ้นโดยที่ฉันไม่ทันตั้งตัว
คานอส คานอส
เสียงที่เรียกซ้ำๆมันทำให้ฉันตกใจจนหนาวสั่น
ข้าคือเจ้า
เจ้าคือข้าจากนั้นฉันก็สะดุ้งตื่นทุกครั้งโดยที่มีเหงื่อไหลท่วมตัววันนี้ก็เป็นอีกวันที่ฉันฝันซ้ำๆแบบนั้น คานอส คานอสเสียงเรียกหาของน้าสาวข้าไปซื้อของให้น้าหน่อยสิจะเอาเหมือนเดิมนะข้าเดี๋ยวหนูเดินลงไป คานอสลุกออกจากเตียงเดินไปที่กระจกมือเรียวยาวของเธอสัมผัสไปที่ใบหน้าอันเนียนนุ่มมีเพียงถุงใต้ตาที่หมองคล้ำเท่านั้นที่บดบังความงามผิวพรรณที่ผ่องใสเหมือนกับไข่มุกใต้มหาสมุทรที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยให้ใครได้เชยชมนอกจากน้าสาวที่เป็นคนรับเลี้ยงเธอหลังจากที่พ่อของเธอเสียใบหน้าเรียวดวงตากลมโตคิ้วดุเหมือนกับเหยี่ยวที่กำลังมองหาเหยื่อเสน่ห์ที่หาได้ยากล้วนเป็นที่ต้องตาของชายหนุ่มมีเพียงการแต่งตัวที่ไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วไปเท่านั้นที่ยังเป็นปัญหา คานอสเดินออกจากห้องน้ำตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าเธอเปิดและหยิบชุดในนั้นโดยไม่เลือกเพราะมันก็ดูคล้ายๆกันหมดหลังจากที่ฉันแต่งตัวเสร็จฉันก็เดินลงมาหาน้าสาวสามีของเธอเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเธอยืนอยู่ต่อหน้าฉันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มอรุณสวัสดิ์จ๊ะคานอสนะเธอมีลูกชายอยู่2 คนตอนนี้ทั้งสองถูกส่งไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนอินเตอร์ชายล้วนและพักกินอยู่ที่นั่นพวกเขากลับบ้านอาทิตย์ละครั้งส่วนฉันในตอนนี้อายุขนาก็ปาไป24แล้วอย่าหาว่าฉันไม่มีงานทำล่ะดีไซน์ออกแบบโครงสร้างนั่นแหละคืองานของฉัน ฉันทำงานอยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องออกไปไหนให้เมื่อยส่วนเรื่องคนรักอะไรนั่นฉันไม่ต้องการมันความรู้สึกของฉันในด้านนั้นมันด้านชามีคนเคยล้อฉันเรื่องนี้นั่นก็คือจอห์นสันฉันเคยต่อยกันกับเจ้าเด็กบ้านั่นจนเลือดตกยางออกไม่มีใครกล้ายุ่งกับฉันตอนที่ฉันคลั่งจนเจ้าเด็กบ้านั่นไม่กล้ามาล้อฉันอีกจอห์นคือลูกของน้า คานอสจัง ค่าน้าสาวเรียกฉันฉันรับเงินพร้อมบิลรายการสิ่งของที่จะต้องซื้อมาจากน้าสาว คานอสจังวันนี้ก็แต่งตัวเหมือนเดิมอีกแล้วหรือไม่เบื่อบ้างเลยเหรอจ๊ะชุดแนวฮิปฮอปอะไรเนี่ยมันดูคร่ำครึไปนะให้น้าคนนี้เตรียมชุดเดรสสวยๆให้เอาไหม เฮ้อคานอสถอนหายใจยาวนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะไม่เอาดีกว่าค่ะคานอสตอบน้าสาวด้วยใบหน้าที่นิ่งเฉยเธอเดินฉับๆไปที่ประตูแล้วรีบเดินออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มองหันกลับมาในเขตเมืองที่แน่นขนาดไปด้วยผู้คน ตึกสูงระฟ้าผุดขึ้นอย่างกับดอกเห็ดคานอสเดินเข้าไปยังห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนสายตานับไม่ถ้วนต่างมองมาที่เธอในระหว่างทางที่เดินเข้าห้าง ก็มีหญิงสาววัยกลางคนแต่งชุดแบรนด์เนมหรูหรายืนซุบซิบนินทาเธออยู่ใกล้ๆตายจริงนี่มันยุคสมัย 2080 แล้วนะยังมีคนที่แต่งชุดเหมือนกับคนในยุค 2021 อยู่เหรอคานอสไม่สนใจคำพูดนินทาใดๆได้แต่คิดสมเพชกับผู้หญิงคนนั้นที่ดูถูกเธอเพราะเครื่องแต่งกายไม่เข้ากับยุคสมัยเหมือนคำที่เขาว่ากันแต่งตัวหรูหราแต่มีนิสัยสลึงเดียวคานอสมองเห็นเป้าหมายในรายการที่น้าเธอเขียนให้ เธอรีบเดินฉับๆไปยังชั้นวางของที่อยู่ตรงส่วนลึกของห้างที่ไม่มีผู้คน นี่ไงเจอแล้ว ตึกตึก ตึกตึก เอ็กคานอส จู่ๆเสียงปริศนานั่นก็เรียกหาเธอมันดังก้องกังวานอยู่ในหัวของคานอสเธอร้อนรนหันซ้ายหันขวาเพื่อดูว่ามีใครร้องเรียกหาเธออยู่หรือไม่ ซากซาก ยากคานอสร้องสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ จู่ๆเสียงลำโพงประชาสัมพันธ์ที่ติดอยู่ตรงหัวที่เธอยืนอยู่มันก็มีเสียงช็อตดังขึ้นยาวๆนี่มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยเธออุทานด้วยความตกใจ คานอสรีบหยิบของแล้วเดินออกไปจากจุดนั้นแต่แล้วเธอก็ต้องผงะกับภาพที่อยู่เบื้องหน้ากลุ่มคนที่จับจ่ายซื้อของภายในห้างต่างหยุดนิ่งค้างอยู่อย่างนั้นรวมทั้งกลุ่มที่นินทาเธอก็อยู่ตรงนั้นด้วยนี่มันอะไรกันใบหน้าของเธอเริ่มมีเหงื่อไหลเท้าที่เริ่มสั่นเพราะความกลัวแต่อย่างน้อยมันก็ยังขยับได้ ฉันไม่รู้ว่าอะไรมันกำลังเกิดขึ้นกับฉันแต่ว่าประตูมันอยู่ตรงนั้น ฉันต้องผ่านกลุ่มคนพวกนี้ไป เอาหลังงั้นวิ่งกันเลยคานอสตบหน้าตัวเองอยู่ 2-3 ครั้งเพื่อยืนยันสิ่งที่เห็นหลังจากนั้นเธอก็กำหมัดแล้วออกวิ่งอย่างสุดกำลังคานอส คานอส คานอส กรีดคานอสกรีดร้องอย่างสุดเสียงเธอล้มพับสลบนอนแน่นิ่งคากลุ่มคนที่ยืนเรียกชื่อของเธอซ้ำๆพร้อมๆกันด้วยใบหน้าที่นิ่งเฉยจากนั้นไฟในห้างก็ดับลงแล้วเปิดติดขึ้นอีกครั้งโดยที่สภาพแวดล้อมกลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีเพียงร่างของเด็กสาวที่หายไปจากตรงที่เธอนอนสลบอยู่ ไม่รู้ว่าเธอคือใครไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนแม้แต่ครอบครัวที่เธออยู่ร่วมพักอาศัยด้วยจนเติบใหญ่ก็ทำเหมือนว่าไม่เคยมีเธออยู่เลย